ครับสวัสดีครับเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับวันนี้มาในรายการพิเศษนิดนึงนะครับอาจจะเรียกว่า Podcast ก็ได้นะครับวันนี้มาเฉพาะเสียงนะครับแต่ว่ามีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่เครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตยและภาคีเครือข่ายได้รับทราบกันนะครับผมวิเชียร บัวบานนะครับ
ครับผมและผมวันนี้นะครับขออนุญาตมาทักทายพี่ๆเครือข่ายทุกท่านครับผมก๊อฟครับ Akgapak Homsombut ครับ
อ่านะครับวันนี้เราสองคนจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมเครือข่ายนิดนึงนะครับ
ครับ
หลายท่านที่ได้รับเอกสารนะครับได้รับข่าวของเรานะครับคุณก๊อฟครับ
ครับ
ว่าเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับซึ่งจริงๆเรามีมาแล้วสองรอบเนาะ
ใช่ครับผม
รอบแรกนี่จบไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ซึ่งก็เมื่อเรียกว่าสิ้นเดือนที่ผ่านมานั่นเอง
อ่านะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งในรอบนั้นจะมีทั้งเรื่องของการทำเพจนะครับเรื่องของวิทยุชุมชนแล้วก็เรื่องของศิลปินพื้นบ้านนะครับ
ครับ ใช่ครับ ช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยครับพี่วิเชียรครับเป็นยังเป็นยังไงบ้างครับพอดีว่าก็หลายคนสงสัยเหมือนกันครับว่าเอ๊ะต่างคนต่างส่งเข้ามาแต่ผลสิริรวมแล้วเนี่ยการส่งผลงานในรอบแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆคนส่งเครือข่ายส่งเข้ามานี่เยอะนะถือว่าเยอะนะครับเอ่อ
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสองเครือข่าย
ครับ
นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดท่านเนี่ยนะครับก็เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำเพจนะครับทีนี้ว่าเพจนี่มันเหมือนกับสร้างง่ายนะแต่ว่าการที่จะทำให้มีคนกดไลค์กิจกรรมต่างๆนี่ก็ถือว่ายากพอสมควร
ยาก <laughs> ครับ
เออยากหลายท่านก็เลยบอกพอทำไปทำมาตอนแรกก็เสนอชื่อโครงการมานะแต่พอทำไปจริงๆท่านก็บอกโอ้มีปัญหาเยอะเลยคนกดไลค์ไม่มีไม่มีเวลาบ้างโควิดบ้างอะไรบ้างสารพัดสารเพนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายพอถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาก็เป็นไปตามเวลาที่เรากำหนดก็จะต้องมีการตัดสินกันขึ้นมา
ใช่ครับก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท้าทายศักยภาพนะครับของ
นะครับ ใช่มันเป็นเรื่องใหม่นิดนึง
ทุกคนใช่นะครับแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่เราอยากให้ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกันเหมือนกันเพราะว่าการปรับตัวเข้าสู่การสื่อสารในโลกยุคใหม่แบบเนี้ย
ครับ
สื่อออนไลน์สำคัญเลยทีเดียว
ใช่
นะครับผม
อย่างหนึ่งเราเราไม่มีเรื่องของการจัดอบรมนะครับ
ครับ
ทางอนุกรรมการที่ท่านดูแลท่านก็บอกว่าให้เอาเรื่องการจัดอบรมมาเป็นรวมกันในในการทำเพจด้วยนะครับ
ครับ
หลายท่านก็จะต้องไปทั้งไลฟ์สดไปทำคลิปไปทำอินโฟโอ้โหสารพัดเลย
ใช่ครับ
นะครับหลายท่านบอกไม่ถนัดแล้วนะครับ
แต่ผลผลิตของเราก็คือได้คนที่ครบเครื่องนะครับพี่วิเชียร
อ่าได้ได้ก็ก็มีบางท่านนะครับซึ่งทำได้ทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
ก็อนุกรรมการที่รับผิดชอบด้านนี้ท่านก็ได้ได้ดูแลผู้ที่สมควรจะได้รับรางวัลไปเรียบร้อยนะครับประเภท Facebook นะครับ
ครับ
อันที่สองประเภทวิทยุชุมชนนะครับอันนี้อันนี้ก็ถือว่าถามว่ายากไหมก็ก็ไม่ยากนะครับ
อืม
แต่ว่าก็มีปัญหานิดหนึ่งก็คือว่าพอท่านทำผังรายการขึ้นมาเวลาไปจัดรายการนี่หลังๆมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการไม่สามารถเดินทางไปสถานีได้นะครับ
ใช่
สถานีไม่สามารถออกตามกำหนดเวลาได้หลายอย่างนะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อถึงเวลานะครับก็มีผลงานให้คณะกรรมการท่านที่ส่งเล่มมาเรียบร้อยคณะกรรมการก็ได้ตัดสินไปเบื้องต้นเรียบร้อยนะครับยังไม่ประกาศให้ท่านทราบนะครับแต่เห็นบางท่านทราบไปแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่ามาว่ากัน
อ่านะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งของ
อ่า ครับครับ
ของเครือข่ายที่จะเรียกได้ว่าเป็นสื่อมวลชนของอ่าพี่ๆเครือข่ายนะครับที่เอาเอาไปจัดกันก็เป็นภาพความร่วมมือเป็นสีสันนะครับ
ครับ
เพราะว่าต่างคนต่างก็มีเทคนิคแพรวๆในการจัด
ครับ
นะครับ จริงๆก็ถ้าถามไถ่กันในกลุ่มเครือข่ายนะครับ ก็น่าจะได้แฟนคลับแฟนรายการเพิ่มขึ้นอีก อ่าอย่างนี้
ครับคือ คือจริงๆวิทยุชุมชนเนี่ยเป็นเป็นที่ที่อยู่ใกล้บ้านนะ
ครับ ครับ
ท่านต้องไปหาเอ่อผู้ฟังที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับ
ครับ
จริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากมอนิเตอร์ท่านก็คือเรื่องของการสร้างเพจเพราะว่า
อืม ครับ
ท่านอยู่เชียงรายอยู่สงขลาอยู่อุบลอยู่กาญจนบุรี
ครับ
ทางสำนักงานก็ไม่สามารถจะไปฟังได้เพราะว่าคลื่นแค่ ยี่สิบตารางกิโลเมตรประมาณนี้นะครับก็ก็อยู่ในบริเวณอำเภอบ้างจังหวัดบ้างเพราะฉะนั้นก็จะผ่านทางเพจทีนี้พอทำเพจหลายท่านก็บอกว่าโอ้โหไม่ถนัดเพจ
ครับ ใช่
นะครับทำเพจทำยังไงไลฟ์สดทำยังไงนะครับวันไหนที่ท่านจัดเฉพาะวิทยุชุมชนไม่ได้ลงเพจเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าท่านไม่ได้จัดประมาณนี้นะฮะก็
<chuckles> ไม่นับ ไม่นับ
ไม่นับไม่นับเพราะฟังไม่ได้นะครับ ฟังไม่ได้ว่าเชียงใหม่จัดหรือเปล่าสงขลาจัดหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าการผลงานที่ที่ตัดสินออกมาก็ถือว่าเป็นไปตามเกณฑ์ที่เรากำหนดนะ
ครับผม
ก็เสร็จไปสองประเภทอีกประเภทหนึ่งนะครับยังไม่ได้ตัดสินนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่เรานะครับก็ต้องให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนาะ
ครับ เรื่องของ
ศิลปินพื้นบ้าน
ศิลปินพื้นบ้านซึ่งแน่นอนครับ
อืมนะครับ
มันเป็นเรื่องของศิลปะศิลปินเขาคุยกัน
สี่ภูมิภาคเลย
ใช่ครับ
มันจะยากตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
นะ อ่าผมเป็นคนอีสานอาจจะฟังเฉพาะภาคอีสานรู้เรื่องไปภาคใต้ภาคเหนือไม่เป็นละนะครับอันนี้ก็จะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นสำนักงานเราจะไม่ตัดสินก็เลย
ใช่ครับ
วันที่นะครับวันที่ห้าที่จะถึงเนี้ยนะครับก็จะมีการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเนาะ
ครับ ครับ
เชิญกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับหลายๆท่านที่มาจากทุกภูมิภาคก็มาตัดสินกันผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่ารอบที่หนึ่งนะรอบที่หนึ่งจบไปแล้ว
ใช่ใช่อันอันเนี้ยรอบที่หนึ่งคือมีสามเรื่องนะครับ
อืม ครับ
เรื่องวิทยุชุมชนเรื่องสื่อออนไลน์
อ่า
แล้วก็เรื่อง
แล้วก็ ศิลปินพื้นบ้าน
ศิลปินพื้นบ้าน ซึ่งตอนเนี้ยก็
นะครับ
จริงๆก็คือเสร็จไปแล้ว ปิดไปแล้ว รับผลงานเหลือแต่ประกาศผลการตัดสิน
มีบางท่านเพิ่งโทรมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอยากส่งเพจ
อ่ะ
โอ้โหอยากส่งเพจพี่น้อง
ไม่ทันแล้ว พี่น้องเอ้ย
สงสัย สงสัยอยู่ไกลชาวบ้านเขามากนะครับเราหมดแล้วครับนะ
<chuckles> หมดแล้วครับ
ที่จริงการส่งโครงการนู่นเสร็จสิ้นตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับให้ท่านดำเนินการก็คือเมษาพฤษภาทุกอย่างจบเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นท่านใดอยากทำเพจก็ทำโดยที่ท่านสมัครใจแต่ไม่ต้องมาประกวดกับเราก็ได้
อ่า เนี่ยแล้วก็บอกเรานะ
นะครับรอ
เดี๋ยวเราจะได้ไปเอ่อ
อ่ะ
ไถ่ถามเยี่ยมเยียน <chuckles>
รอรอบหน้ารอรอบหน้าทีนี้ทีนี้มันมีมันมีผลสืบเนื่อง
ครับผม ครับ
หลายท่านที่สร้างเพจขึ้นมาทั้งได้รับรางวัลและไม่ได้รับรางวัลเนี่ยมีคำถามว่าแล้วผมต้องรักษาเพจนี้ไว้ไหมเออทำยังไง
อืม ก็
หรือหรือจะทิ้งไปเลย
รักษาไว้
นะ
รักษาไว้
อ่า
เพราะมันมีผลต่อเนื่องครับพี่วิเชียร
ใช่
อ่านะครับ เพราะว่าในในหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับ เราก็ไม่ทิ้งคนเก่าและคนใหม่
ครับ
เราก็ยังเปิดโอกาสให้อ่ามาพัฒนาศักยภาพมาแสดงศักยภาพกันนะครับสำหรับคนที่ทำเพจไปแล้วทำเพจอยู่แล้ว
ครับ อืม
หรือมีศักยภาพด้านนี้อยู่แล้วทำไว้ครับ แล้วเรามาดูความคืบหน้ากัน อันนี้ตัวเงื่อนไขของหลักเกณฑ์เนี่ยก็มีการเปิดรับเหมือนกันนะครับ
อ่า
เหมือนในรอบที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
คือปีต่อไปเนี่ยอาจจะเอาเพจเพจเก่าที่ท่านทำไว้เนี่ยรักษาไว้แล้วก็มีลงกิจกรรมต่อเนื่องจริงๆนะถ้าถ้าท่านมีกิจกรรมต่อเนื่องจริงอาจจะไม่มีการประกวดก็ได้ก็ให้รางวัลกับที่ท่านสม่ำเสมอไปเลย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งซึ่งเกณฑ์เนี้ยก็คิดกันอยู่ในอนุกรรมการที่รับผิดชอบนะครับว่า
ใช่ใช่
บางทีไม่ต้องสร้างเพจใหม่หรอกท่านสร้างขึ้นมาด้วยตัวท่านเองแล้วท่านก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับ
อ่าสองวันมีข่าวสามวันมีกิจกรรมสี่วันมีการไลฟ์สดประมาณนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าความต่อเนื่องเนาะ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านที่สร้างสร้างเพจขึ้นมาแล้วนะครับจงรักษาเพจของท่านไว้นะครับแล้วก็ลงกิจกรรมต่อเนื่องมันมีปัญหาคือหลายท่านสร้างมาแล้วเนี่ย
ครับ ใช่
ปีที่แล้วเนี่ยมันมีทั้งเพจเก่าและเพจใหม่ปรากฏว่าคนที่สร้างเพจเก่าไปเป็นแอดมินอันเก่าไม่ได้เลย
ครับ อ่า
เสียโอกาสเลย
ใช่ เสียโอกาส
นะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
เสียโอกาส ครับ
อันนี้หลายท่านก็บอกว่าสร้างเพจได้ไหมอนุกรรมการบอกว่าท่านเคยสร้างแล้วเคยได้รับรางวัลแล้วเพราะฉะนั้นท่านต้องรักษาไว้เพราะฉะนั้นก็ฝากฝากท่านที่ส่งเพจปีนี้นะครับนะ
อืม ครับ
หนึ่งเลยท่านอาจทำกิจกรรมต่อเนื่องอาจจะไม่ต้องแบบทีมากก็ได้นะ
ฮะ
นะครับ
แต่ให้มีความเคลื่อนไหว
ใช่มีความเคลื่อนไหวอาทิตย์หนึ่งลงสักครั้งหนึ่งมีอะไรใหม่ๆจากวุฒิสภาจากรัฐสภาเช่นมีการประชุมร่างรัฐธรรมนูญขณะนี้นะครับท่านก็ใส่เข้าไป
อ่า ใช่ ครับ ครับ
มีการลงพื้นที่ของสสและสวใส่เข้าไป
อืม
มีบทบาทหน้าที่วุฒิสภาใหม่ๆมีการพิจารณาเรื่องสำคัญสำคัญเช่นกฎหมายออกเสียงประชามติที่ผ่านมาเมื่อวันทั้งวันนี้นะครับใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับ
ครับ ใช่ใช่
ก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวเนาะ
ใช่ครับ ทีนี้ครับพี่วิเชียรในส่วนของรอบที่หนึ่ง
ครับ
สามโครงการ สามประเภทเนี่ย
อืม
เราเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นะครับตอนนี้มันเป็นก้าวต่อไปและที่กำลังก้าวอยู่ด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับ คือการส่งผลงานรอบที่สองของ
และกำลังจะสุดก้าวแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ใช่นะครับ
ครับ
อ่า อันเนี้ยน่าสนใจครับพี่วิเชียรมาเราเรามาคุยเรื่องนี้กันต่ออีกสักเนี่ยมาเป็นจริงๆเป็นคีย์สำคัญของวันนี้เลย
ครับ คืออยากให้ให้เครือข่ายพวกเราที่อยู่ทุกจังหวัดนะครับนะ
ครับ
ตอนนี้หนังสือไม่มีจดหมายไม่มีไปถึงท่านนะครับก็มีไลน์ที่เราคุยกันมีในเพจที่เราคุยกันแล้วก็มีเสียงเนี่ยนะครับจะส่งเสียงไปส่วนท่านได้ฟังรายการต่างๆของของวุฒิสภาก็คงจะได้ทราบเป็นระยะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
รอบนี้นะครับก็มีสามกิจกรรมนะฮะจริงๆมีสองบวกหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าหรือเป็นสามก็ได้สองบวกหนึ่งเท่ากับสามใช่ไหม
รอบนี้รอบนี้ ครับผม อ่า ใช่ครับ
อ่าโอเคนะ <laughs> ถูกต้องนะถูกต้องนะครับ
<laughs>
อ่าสองสองเลยอ่ะสองแรกก่อนนะ
ครับ
อันแรกเลยก็คือโรงเรียนประชาธิปไตยนะครับอันนี้ก็คือสำหรับท่านที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นสถาบันการศึกษาที่มีข้อตกลงกับสำนักงานมีการลงนามกันไว้ที่เรียกว่า
อืม ใช่ครับ
เอ็ม โอ ยู นะ
ใช่ครับ
ก็จะให้ท่านทำต่อเนื่องนะครับปีที่แล้วก็มาประกวดโอ้โหเยอะเลยนะยี่สิบกว่าโรงเรียนสนุกสนานมากนะครับ
ใช่ จะบอกว่าเป็นกิจกรรมคัดสรรเพชรประชาธิปไตยในโรงเรียนเลยล่ะครับ
อ่าครับ
อ่า
ครับอันนี้อันนี้ต้องบอกท่านว่าอยากให้โรงเรียนนะครับไปทำกิจกรรมที่เกิด
นะครับ
เกิดผลดีต่อสถาบันการศึกษาต่อชุมชนข้างๆโรงเรียนโดยให้นักเรียนเป็นเป็นแกนนำแต่ว่าครูกับผู้บริหารเป็นที่ปรึกษานะครับ
ครับ ใช่ครับพี่วิเชียร
เรียกว่ากิจกรรมโรงเรียนประชาธิปไตยเนาะ
มันยังมีทางออกอีกเยอะนะครับในในเรื่องของการศึกษาแม้ว่าอ่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยเปิดเรียนแล้ว
ครับ
แต่บางโรงเรียนเนี่ยก็ยังเลือกวิธีการเรียนแบบออนไลน์หรือใดๆก็ตามเนี่ยแต่จริงๆการจัดกิจกรรมมีทางออก
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็ยินดีเปิดรับไอเดียของท่านด้วย
อืม
นะครับอย่าอย่าอย่าคิดว่าการเรียนออนไลน์เป็นข้อจำกัดของการทำกิจกรรมไม่ได้
ครับ อาจจะสนุกก็ได้นะ
อาจจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งก็ได้
อ่านะครับ
นะครับผม
หรือไม่ก็อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นม.ปลายเนี่ยนะครับพอเห็นน้องๆมาเรียนออนไลน์แล้วมีปัญหามาเป็นอาสาสมัครให้กับคุณครูให้กับนักเรียน
ครับ ครับ
ไปดูแลน้องๆที่ว่าใช้มือถือเป็นไหม
อืม
เรียนรู้เรื่องไหม
อืม
การบ้านทำยังไง
อืม
ไม่อยากให้น้องๆออกจากบ้านเนี่ยนะครูก็นะฝากอ้าวเธอไปหน่อยนักเรียนม.ปลายโตแล้วไปดูน้องๆหน่อยบ้านนู่นบ้านนี้พี่ๆก็อาจจะเป็นอาจิตอาสาแบบนั้นก็ได้นะ
อืม ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมโรงเรียนประชาธิปไตยได้นะครับ
ใช่
ซึ่งที่ผ่านมาเราเห็นทั้งเรื่องของการเก็บขยะความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะการสร้างภูมิทัศน์ที่ดีให้กับโรงเรียนการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนพี่ดูแลน้องน้องดูแลพี่ดูแลความสะอาดรองเท้ายาเสพติดทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ครับ
เป็นกิจกรรมซึ่งซึ่งทำกันมาตลอดเวลานะ
ใช่ และรูปแบบกิจกรรมเนี่ยจริงๆ รูปแบบของออนไลน์เนี่ยบางทีก็มีข้อดีนะครับว่า
ครับ
มันเก็บ record ได้ง่ายครับพี่วิเชียร
อืม
มันอยู่บนหน้าจอมือถือมันอยู่บนเนี้ยมันมันเห็นเลยนะครับแคปมาปุ๊บเนี่ยมันเห็นทันทีเลยว่าเราประชุมรวมกลุ่มกัน
ใช่
เห็นทันทีเลยว่าเราออกสิทธิ์ออกเสียงพร้อมๆกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่า
ซึ่งมันเก็บผลง่ายแล้วก็สนุกไปอีกแบบอย่างที่พี่วิเชียรว่าจริงๆครับ
ครับก็อยากให้ท่านนะครับที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาเป็นครูนะครับที่เคยร่วมกิจกรรมกับสำนักงานส่งโครงการเข้ามาก่อนนะครับภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้วันนี้วันก็อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับก็ใกล้จะสิ้นเดือนนะท่านได้ฟังเสียงของผมสองคนเนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านไป
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
เขียนกิจกรรมขึ้นมาให้ท่านผู้บริหารนะครับสถานศึกษาลงนามมา
อืม
แล้วส่งเข้ามาก่อนส่วนรายละเอียดเนี่ยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาสองเดือนเลยนะครับมีเวลาคุยกันอีกเยอะนะ
อืม มีเวลาคุยกันเยอะ
ใช่ใช่ตอนนี้ส่งมาก่อนแล้วกันว่าท่านพร้อมที่จะทำกิจกรรมนี้นะครับ
ใช
ในข่ณะที่ New Normal กำลังเกิดขึ้นโควิดจะไปหรือไม่ไปไม่รู้แหละแต่ว่ากิจกรรมของโรงเรียนกิจกรรมของวุฒิสภาก็ต้องดำเนินต่อไปนี่คือกิจกรรมที่หนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับโรงเรียนกิจกรรมโรงเรียนประชาธิปไตยนะครับ
ครับและกิจกรรมที่สองถัดมาแล้วครับพี่วิเชียร
กิจกรรมที่สองนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านที่เก่งนะฮะ
น่า
เอ่อบางคนนี่บอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเฉพาะครูใช่ไหมไม่ใช่ครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยคนที่ได้รับรางวัลไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะเป็น
ไม่ใช่ ครับ
เป็นอสมเป็นผู้นำสตรีที่มีความสามารถในการพูดและนำเสนอเราเรียกว่ากิจกรรมนวัตกรสอนประชาธิปไตย
เอาล่ะฮะ
อ่า
น่าสนใจครับ คำนี้ดูเหมือนเป็นคำใหม่แล้วก็
นวัตกรเนี่ยนะ
อ่า เป็นคำที่ไม่คุ้นเคย
อ่านะครับ
ครับผม
มีมีถ้าเผื่อท่านท่านใดที่ที่สนใจคำลังต่างๆนะครับเอ่อมีคำว่ากรเนี่ยไปต่อคำไหนก็จะเป็นว่าผู้สร้าง
อืม
ผู้ผู้ริเริ่ม
อืม
คนสร้างสรรค์เช่นคำว่าวิศวกรใช่ไหม
อ่
อ่าวิศวกร
ครับ
อ่ากรรมกรก็แปลว่าคนทำงานคือกรนี่ไปต่อที่ไหนจะแปลว่าอย่างนี้เลย
อา พิธีกร
พิธีกรแปลว่าคนคนที่สร้างสรรค์งานพิธี
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนวัตกรเนี่ยความหมายก็คือว่าคนที่สร้างสรรค์นวัตกรรม
อืม นั่น
พอมาบวกคำว่าสอนประชาธิปไตยก็แปลว่าคนที่มีนวัตกรรมดีๆเรื่องใหม่ๆในการสอนประชาธิปไตยเป็นใครก็ได้นะ
ครับ อืม อืม
ถามว่าเน้นคนพูดเก่งไหมไม่อะครับเน้นคนใช้สื่อเก่งๆอ่าทีนี้เรามีวิธีการก็คือว่าอย่างเงี้ยนะครับปกติที่ผ่านมาท่านก็ไปสอนเด็กบ้างสอนสอนใครต่อใครนะครับมีมีกลุ่มตัวอย่างมานั่งฟัง
ไม่ ใช่ครับ ครับ ครับ
ทีนี้กรรมการปีนี้ท่านบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ตัวนั้นเพราะว่า New Normal เนาะ
ครับ
โควิดมาเนี่ยท่านอาจจะบันทึกคลิปสดๆเลยก็ได้ครับโดยที่ไม่มีคนมาฟังเลยก็ได้
อืม
แต่คลิปของท่านนะครับจะต้องมีความยาวระหว่าง
อา
สิบถึงสิบห้า นาที
อา ครับผม
ไม่ต่ำกว่าสิบแต่ไม่เกินสิบห้า
ครับ
ปีที่แล้วโอ้โหนะครับมาสิบห้ากันเต็มๆนะครับประมาณทักสิบกว่าคนกรรมการตรวจอยู่ประมาณทัก สามสี่ วันเนี่ยนะฮะโอ้โหยากมากนะปีนี้กรรมการก็เลยบอกว่าขอลดระยะเวลาลงสักนิดนึง
เปิดช่อง
สิบสิบถึงสิบห้าเออประมาณนี้ใช่นะครับแต่ว่าแต่ว่าอย่าต่ำกว่าสิบนะท่านนะเพราะว่าเกณฑ์เนี่ยต้องต้องกำหนดว่าระหว่างสิบถึงสิบห้านาที
เปิดช่อง สิบก็ได้ <chuckles> อา ครับ จริง ๆ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับพี่วิเชียรสำหรับคนที่ชอบ
อ่า
ชอบถ่ายทอด มีบุคลิกของ
แป๊บเดียวเวลานิดเดียวเอง
ของการอยากแบ่งปันนะครับ
นิดเดียว
แป๊บเดียวครับ
นิดเดียวนิดเดียว
แป๊บเดียวจริง
ทีนี้ทำยังไงท่านจะใช้สื่อนะครับ
ๆ อืม
ในการสอนประชาธิปไตยเช่นสอนว่าการมีส่วนร่วมคืออะไรนะครับการใช้เหตุผลในระบบประชาธิปไตยคืออะไรการรับฟังเสียงข้างมากคืออะไรวัฒนธรรมทางการเมืองคืออะไร
ครับ
นะครับวุฒิสภารัฐสภาทำหน้าที่อะไรบ้างแต่ทุกกิจกรรมที่ท่านเสนอมาจะต้องใช้สื่อที่ต่างกันไปนะครับห้ามใช้สื่อเดียวกัน
อืม อา
ถ้าสื่อเดียวกันนี่แสดงว่าไม่ใช่นวัตกรรม
ครับ
ห้ามยืนพูดห้ามยืนสอน
อา
แต่ต้องมีเพลงมีเกมมีการเล่านิทานมีคำถามคำตอบโอ้โหสารพัดเลยให้เด็กได้คิดมีการ์ดเทคนิคมี
อา
powerpoint มี info มีคลิป ที่พูดมาเนี่ยประมาณ หกเจ็ด อย่างแล้วนะ
ครับ
ในเวลาสิบ สิบถึงสิบห้า นาที
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ปีที่แล้วนะครับก็อาจารย์จากสุรินทร์ได้เป็นผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะนะครับปีนี้ก็รออยู่รู้สึกว่าตอนนี้มีส่งมาประมาณสักสิบหน่อยๆ
ใช่ นะครับ ครับ
นะครับนะก็รออยู่ว่าถึงวันที่สามสิบอยากให้ส่งมากกว่านี้นะครับนะท้าทายความสามารถของท่านเลยอืม
ครับ ท้าทายกัน นะครับ เพราะว่าจริง ๆ เราอยาก เราอยากเห็นไอเดียของท่านอะครับเชื่อว่าทุกท่านมีของครับ
ครับ อ่าวุฒิสภาก็อยากเห็นคนเก่งๆในการสอนประชาธิปไตยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเผื่อถ้าเผื่อท่านได้รับรางวัลปีนี้นะครับคงจะต้องไปบันทึกคลิปของท่านแล้วก็เป็นต้นแบบของการนำเสนอประชาธิปไตยเดี๋ยวเดี๋ยวสำนักงานเราจะดำเนินการตรงนั้นต่อนะฮะ
ครับ
หน้าที่ของทุกท่านของเครือข่ายของภาคีเครือข่ายคือตอนนี้ท่านได้รับฟังเสียงของผมเนี่ยของผมวิเชียรของน้องก๊อฟเนี่ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเขียนโครงการมาเลยนะครับนวัตกรสอนประชาธิปไตยส่งมาภายในวันที่สามสิบมิถุนายนเหมือนกันนะครับนะอีกประมาณอาทิตย์นึง
ใช่ครับ หนึ่ง อาทิตย์ครับ
อ่ารีบส่งมาส่วนเวลาทำกิจกรรมก็คือกรกฎาคมกับสิงหาสองเดือนเดี๋ยวรายละเอียดเข้ามาคุยกันได้
คือจริง ๆ เนี่ยเขียนแบบฟอร์มที่จะส่งเนี่ย หน้า สอง หน้าเองครับ
นิดเดียวนะครับนิดเดียวนิดเดียว
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว เหมือน เหมือน เหมือนโอ้ยกรอกแบบสอบถามแหละครับ
อ่ะคือคือแบบฟอร์มนี้ให้ไปแล้ว
นิดเดียวเอง ใช่ครับ
อยู่ในอยู่ในสองเพจนะครับถ้าไปดูท่านในสองเพจก็คือเพจสภาจำลองวุฒิสภากับเพจกลุ่มเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตย
ครับ ใช่ครับ
มีสองเพจนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเผื่อท่านใดที่ยังยังไม่ทราบว่าจะอ่านตรงไหนนะจะดูตรงไหนท่านลองถามเพื่อนถามเพื่อนเสร็จแล้วไม่ได้ก็โทรศัพท์มานะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายๆจะบอกโทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับนี่คือสองกิจกรรมนะครับ
ฮะ ครับ ใช่ครับ ครับ
สองกิจกรรมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงเรียนประชาธิปไตย
ครับ
นะครับกับนวัตกรสอนประชาธิปไตยนะครับอันนี้ทำคนเดียวนะครับนะนวัตกรนี่ทำคนเดียวได้เลยนะครับก็หมดเขตภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นี่คือสองบวกอีกหนึ่งอ่ะบวกอีกหนึ่งแล้วก็มันมีอีกหนึ่ง
ครับ ครับ อ่า ครับ บวกอีกหนึ่งฮะ
ใช่ อีกหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของการทำคลิปเกี่ยวกับการส่งเสริมประชาธิปไตย
อ่า อันนี้มาใหม่
นะครับ
อันนี้มาใหม่
อ่ะอันนี้มาใหม่นะครับมาใหม่เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอันนี้ไม่ใช่รอบที่สองแต่เป็นรอบพิเศษนะอันนี้ต้องถือว่าเป็นรอบพิเศษที่อนุกรรมการท่านอยากให้คนเก่งๆแต่ว่าต้องจำกัดอายุนิดหนึ่งนะครับนะ
ครับ อืม ครับ
อันที่สามเรื่องการทำคลิปเนี่ยนะครับอายุของคนส่งเนี่ยเป็นเยาวชนอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี
ครับ
อืมนะครับแล้วก็ต้องเป็นเยาวชนที่ที่เคยอบรมกับเรานะครับเป็นอบรมที่เป็นโรงเรียนเครือข่าย เอ็ม โอ ยู หรือเป็นเยาวชนซึ่งอยู่ในเกณฑ์นะครับที่ผ่านการเรียนรู้ แอล เอ็ม เอส
อ่า
อื ม
แอล เอ็ม เอส นี่เปิด เปิดมากนะครับ
ใช่ครับอ่ะแอล
เปิดมาก เป็นหลักสูตร Open
เอ็ม เอสย่อมาจากอะไร แอล เอ็ม เอส Learning Management System นะครับ
ครับ
ก็มีห้าวิชานะครับท่านใดที่ยังยังอยากรู้ว่าข้างในคืออะไรนะฮะก็ไปดูนิดหนึ่งนะครับอ่าเราก็อยู่ในในลิงก์นะฮะในลิงก์ในสภาจำลองก็มีนะครับในกลุ่มเครือข่ายก็มีนะครับ
ครับ
ในนั้นจะมีบทเรียนอยู่ห้าบทเรียนมีทั้งองค์ความรู้มีเป็นเทคนะฮะมีคลิปวิดีโอให้ท่านดู
ครับ
ทำเสร็จแล้วก็อ่านเสร็จแล้วดูคลิปเสร็จแล้วก็ไปทำข้อสอบนะฮะ
อืม
วิชาหนึ่งก็ผ่านสิบสองข้อในยี่สิบข้อก็ถือว่าผ่านไปหนึ่งวิชา
ครับ
ครบห้าวิชาใบประกาศท่านจะได้รับทันทีเลย
ใช่ครับ ออกปุ้งในระบบ
ออกปงเลยใช่ครับปริ้นออกมาติดฝาข้างบ้าน
ปริ้นเองได้เซฟไว้ได้ ใช่ครับ
เอ๊ะวันนี้เรียนจบไปหนึ่งครั้งพรุ่งนี้มาเรียนใหม่จะได้อีกหนึ่งใบไหม
ได้ ได้ใบเดิม <laughs> ใช่ครับ
ได้ใบเดิมนะ ระบบไม่น่าจะให้ออกทุกวันนะ
<laughs> ใช่ครับ
ปริ้นใบเดิมปริ้นกี่ครั้งก็ได้ใบเดิมเมื่อถือว่าท่านจบแล้วนะ
ใช่ครับ
อันนี้เราก็รูป แอล เอ็ม เอส ท่านใดที่มีลูกหลานแล้วไม่เคยเป็นเครือข่ายไม่เคยอยู่ในโรงเรียน เอ็ม โอ ยู นะครับก็ให้ลูกหลานเรียนอันนี้นะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยผ่านการเรียนรู้แบบออนไลน์ไปด้วย
ครับ พี่ๆเครือข่ายหลายๆท่านก็
ครับ
อ่า ได้ ได้ ได้เอา แอล เอ็ม เอส เนี่ยแหละครับ ไปให้น้องๆที่เป็นนักเรียนนะครับ
อืม
ของ ของสถาบันการศึกษา หรือในวิชาที่พี่ๆรับผิดชอบกัน
ที่เกี่ยวข้องวิชาสังคมเลยนะ
อ่านะครับก็เอามาให้น้องๆเป็นบทเรียนครับ
อ่า
เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยแน่นอนว่ามีการคัดกรองแล้วก็กลั่นกรองมาแล้ว ถูกต้องแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ได้มาตรฐาน
อืมครับ ครับ
นะครับ เป็นเนื้อหาที่ได้มาตรฐานนะครับ ในนั้นเนี่ยนอกเหนือจาก อ่า ตัว เท็กซ์ แล้วยังมี อ่า วิทยากรที่จะมีทั้งท่านสมาชิกวุฒิสภาหลายๆท่านนะครับ เข้ามาให้ความรู้ด้วย
อืม
นะครับ อันเนี้ยนะครับ ก็ได้ความรู้ แง่แบบง่ายๆไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นความรู้แบบรวบรัด
อ่าคนคนชอบอ่านก็ให้ไปอ่านเทค
ใช่ครับ
คนไหนที่แบบโอ้โหอ่านแล้วตัวเล็กไม่ชอบเนาะก็ให้ไปชมคลิป
ฟัง อืม ไปชมคลิปกัน
อ่าไปดูคลิปนะฮะได้ทั้งสองอย่างนะครับหรือหรืออยากอ่านเทคด้วยดูคลิปด้วยก็แล้วแต่
อ่า
อ่าแล้วก็ไปทำข้อสอบนะฮะ
ถ้าดูคลิปด้วยอ่านไปด้วยเหรอครับ
โอ้สบายเลย ดูคลิปด้วย
<laughs> ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องนะเออเอออาจจะเป็นไปได้นะตาตาอ่านคลิปด้วยโอ้มันยุ่งกันนะไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับเอาสักอย่างหนึ่งนะเอาสักอย่างหนึ่งนะครับ
<laughs> เยอะ ครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่
อ่า
คนที่ผ่านการเรียน แอล เอ็ม เอส นะครับ และเป็นน้องๆนะครับ อายุไม่เกิน ยี่สิบห้าปี
ครับ
กับน้องๆที่อยู่ในสถาบันการศึกษาที่เคยจัดกิจกรรม เอ็ม โอ ยู ด้วยกันเนี่ย กิจกรรมสภาจำลองสัญจรเนี่ยนะครับ
ก็มาเรียนกันเยอะมาเรียนกันเยอะ
อ่า นะครับ ก็มาส่งโครงการ มา มาส่งตัวคลิปวิดีโอกัน
ครับ
นะครับ เพื่อส่งเสริมการ มีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตย เรื่องของการส่งเสริมความรู้และความเข้าใจอันดีและถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเอง
ครับ
นะครับ
ทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านไหนหรือท่านผู้ปกครองเครือข่ายเรานะครับถ้าลูกหลานของท่านนะครับผ่านการเรียน แอล เอ็ม เอส แล้วนะครับจะสมัครทำคลิปนะครับช่วยแจ้งชื่อมานิดนึง นะฮะเพราะว่าจริงๆโครงการนี้นะครับสิ้นสุดวันที่สิบห้ากรกฎาคมก็อีกประมาณสักเนี่ยครับประมาณสักยี่สิบกว่าวันนะฮะ
ใช่ครับ ฮะ
เวลาห้านาทีสำหรับการทำคลิป
ครับ
ได้รางวัลด้วยนะครับได้เป็นเครือข่ายด้วยได้มีส่วนร่วมด้วยนี่คิดว่าก็น่าจะสนุกสนานแต่ว่าตอนนี้คืออยากเห็นหน้าตาของน้องๆว่ามีใครบ้างที่จะประกวดคลิปนะครับเราจะเชิญมา
อืม ใช่ครับ
ในไลน์ที่เราตั้งขึ้นเสร็จแล้วก็จะได้พูดคุยกันในรายละเอียดนะครับเด็กๆจะได้ทำได้ตรงประเด็นตรงเป้าหมายตรงกิจกรรมจะได้ไม่ทำแล้วเสียเวลาเปล่า
ครับ ใช่ครับ
นะก็ก็อยากให้ท่านแจ้งมาด้วยนะครับช่วยแจ้งชื่อมาด้วยนะ
ครับ ครับผม
อาจารย์ก็ถ้าเกินไม่เกินอายุยี่สิบห้าก็ทำได้นะ
อ่า ก็มี
อ่า
มีอาจารย์หลายๆท่านนะครับก็
มีมีมีจบใหม่ๆอ่าเพิ่งจบใหม่ๆนะครับอ่านะครับก็ทำกันมาตกลงก็เป็นสองบวกหนึ่ง
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม กันก็มี นะครับเพิ่งจบใหม่ๆนะครับ ครับผม สองบวกหนึ่ง
อืมนะครับ
นะฮะ ก็ได้อ่ะทวนกันอีกครั้งหนึ่ง สองบวกหนึ่ง ที่ว่านี้ก็คือโรงเรียนประกิจกรรมโรงเรียนประชาธิปไตย
ครับอันนี้อันนี้ส่งในนามสถาบันการศึกษา
นะครับ ครับผม
อืม
กิจกรรมที่สองคือนวัตกรเพื่อการสอนประชาธิปไตย
อันนี้ส่งส่วนตัวด้วยแต่ตั้นต้องเป็นเครือข่าย
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นสองอันนี้หมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้
ครับผม และสุดท้ายหมดเขตวันที่สิบห้าคือการประกวด
อืม ทำคลิป
คลิปวิดีโอ
ส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับไม่ใช่เรื่องอื่นนะไม่ใช่การปลูกพริกปลูกผักไม่ใช่นะครับ <laughs> เป็น
<laughs>
เป็นคลิปวิดีโอเพื่อส่งเสริมการเมืองการปกครองในระบบประชาธิปไตย
ครับ
น้องคือไม่ต้องถามมีเมื่อวานมีคำถามมาว่าต้องบรรยายไหม
อืม
เราบอกว่าไม่จำเป็นครับคลิปอะไรก็ได้ที่ชมห้านาทีแล้วเนี่ยรู้เรื่องว่าประชาธิปไตยคืออะไร
อืม
ไอเดียไอเดียไม่เกี่ยวเลยใครอยากทำอะไรทำมาเลยนะแต่ต้อง
ใช่
อยู่ในระบอบ อย่างที่เราเป็นอยู่นะครับไม่ขัดแย้งต่อกฎหมายไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีไม่ไปก๊อปปี้ผู้อื่น
ครับ อ่า
ไม่เอาลิขสิทธิ์ผู้อื่นมานำเสนออันนี้อันนี้ต้องรับผิดชอบนะครับใครทำมาก็ต้องรับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะผิดกฎหมายขัดศีลธรรมอะไรต่อมีอะไรต้องรับผิดชอบเองนะครับเพราะฉะนั้นทางเราก็คงไม่รับผิดชอบเนื่องจากท่านทำมานะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้น้องๆที่ทำมาก็อย่าไปก๊อปปี้คนอื่นเขานะลูกนะไม่ก๊อปปี้เขาสร้าง
ครับ
create ขึ้นมาใหม่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ในในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับก็แจ้งชื่อมานิดหนึ่งเนาะ
ใช่ ครับผม
นะครับนั่นคือสามสามกิจกรรมหลังนะ
กิจ สามกิจกรรม
รวมแล้วทั้งหมดหกกิจกรรม
เยอะเลยทีเดียวครับ
คำถามทีนี้
ครับ
คำถามก็คือว่าแล้วถ้าทั้งหมดหกกิจกรรมเราตัดสินไปจบสิ้นเดือนสิงหาคมจะมอบรางวัลยังไง
อ่านะครับเรื่อง
บางท่านบางท่านนี่ยังไม่คิดส่งเลยนะคิดถึงการมอบรางวัลแล้ว
จะว่างมารับรางวัลหรือเปล่า
จะจะเออจะมารับรางวัลไหมแต่ยังไม่ได้ส่งนะกำลังคิดว่าจะส่งแต่คิดว่าจะมารับรางวัลเองโอ้โหท่านกังวลมากเกินไปนะ
<laughs> นะครับ
นะครับ
การ การ อ่า รับรางวัลเนี่ย ถ้า ถ้าอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ปี
อ่าครับ
อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็
จัดกิจกรรมใหญ่เลย
จัดกิจกรรมใหญ่เลยนะครับ
อ่า
ก็ เรียนกับเรียนเชิญท่านประธานวุฒิสภานะครับ
อืม
แล้วก็ท่านตัว ตัวท่าน ท่านประธานวุฒิสภา ท่านรองประธานวุฒิสภา ทั้งท่านคนที่หนึ่งและท่านคนที่สองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ให้ความสำคัญครับ
อืม
กับ กับผลผลิตนะครับ อันทรงคุณค่าของวุฒิสภาคือพี่ๆเครือข่าย
ครับ
แล้วก็พี่ๆที่ส่งผลงานทุกท่านนี่แหละครับ
ก็ยินดีกับทุกท่านที่มาเป็นเครือข่ายวุฒิสภาเอากิจกรรมวุฒิสภาไปให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเราทำอะไรบ้างนะ
ใช่ครับ ครับ
ท่านก็จะมาทั้งพิธีเปิดมาทั้งมอบรางวัลมาทั้งเป็นประธานพิธีปิด
ครับ
แถมยังบอกให้พวกเราพาท่านชมสภาด้วยปีนี้
อืม
ถ้าเผื่อท่านได้รับรางวัลเอางี้ไม่ได้รับรางวัลก่อนถ้าเผื่อท่านใดที่ส่งกิจกรรมมาแล้วเราสามารถจัดกิจกรรมได้จะเชิญมาทุกท่านเลย
ใช่ครับ
นะครับมาสัมมนาร่วมกันส่วนคนรับรางวัลก็รับรางวัลไปนะครับช่างเขาเรามาร่วมกิจกรรมอันไหนเท่กว่ากันเดี๋ยวไม่รู้ค่อยว่ากันอีกที
ใช่ครับ ใช่ ด้วยความอยากเจอและปีนี้
ใช่
ตึกอาคารรัฐสภาก็แหม่
น่าจะชมได้แล้วล่ะนะ
พี่วิเชียรน่าจะชมได้แล้วครับ
แต่แต่ต้องเอ่อภาวนาให้โควิดหายไปนิดหนึ่งนะซาลงเยอะๆเลยนะครับถ้าเผื่อถ้าเผื่อยังเป็นแบบนี้ต่อเนื่องก็ก็ต้องว่ากันอีกทีตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป
ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างเงี้ยนะครับนะ
ครับ
ก็เรียนทุกท่านว่าส่งมาเถอะนะครับในฐานะที่เป็นเครือข่ายเข้มแข็งเครือข่ายที่อยากอยู่กับกิจกรรมของวุฒิสภาท่านส่งมานะครับอยู่กับกิจกรรมของเราถึงวันหนึ่งที่เราเชิญท่านมาท่านนั่นแหละจะได้รับการเชิญมาว่าเป็นผู้ที่ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
น่าจะอยู่ในเดือนกันยายนเดี๋ยวช่วงใดช่วงหนึ่งค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
แต่เราจะหาโอกาสให้ได้เจอกันแน่นอนครับ
ใช่ครับแต่สุดท้ายถ้าเผื่อยังไงก็ว่าตามนะโควิดไม่หมดไป
ครับ
รางวัลที่ท่านได้ยังไงท่านก็ได้รับอยู่ดีนะครับพร้อมโล่รางวัลพร้อมใบประกาศนะครับส่งไปที่บ้านนะ
แน่นอน ใช่ครับ
อ่านั่นคือนั่นคือเรื่องราวที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับ
ใช่ครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมทางการเมือง มาเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริม การสร้างการรับรู้ของวุฒิสภามาส่งเสริมเรื่องของการสร้างสังคมประชาธิปไตยที่มีคุณภาพครับ
อืมนะครับพวกเราสองคนก็ยังอยู่กับกิจกรรมเหล่านี้นะครับ
ครับ
นอกจากจะมาพูดให้ท่านฟังก็ยังมีเรื่องราวของการจัดรายการวิทยุนะครับท่านติดตามรายการต่างๆของวิทยุนะครับของวิทยุวุฒิสภาทางสื่อออนไลน์เนี่ยได้หลายรายการเลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ถ้ายังไงฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรอยากให้ปรับเปลี่ยนวิธีการยังไงบ้างก็เสนอเข้ามานะครับบอกเบอร์โทรศัพท์นิดหนึ่งครับน้องกอล์ฟครับ
ครับ ครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของเราโดยตรงในเรื่องของการส่งโครงการนะครับ นะครับ ก็ก๊อฟจะทวนสักสองครั้งนะครับ ศูนย์สองแปด
เอาแบบเอาแบบช้าๆเหมือนที่โฆษณาไหม
อ่ะ ได้ครับ
แต่ถ้ามันช้าไปนะบางทีนะโอ้โหช้าช้ามากเกินไป
ได้ครับ อ่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ สอง แปด
อืม
สาม หนึ่ง เก้า สาม ห้า หนึ่ง ถึงสอง
อืม อ่า ครับอีกรอบหนึ่ง
ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง เก้า สาม ห้า หนึ่ง ถึงสอง ครับ
อ่ะนะครับ วันนี้เราสองคนนะครับ ก็ก็มามาบอกท่านนะครับ มาเรียนท่านมาเชิญท่านให้ร่วมกิจกรรม
ครับ
เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรก็จะมาเล่าสู่กันฟังในรอบต่อไปนะครับ วันนี้เราสองคนผมพิเชษฐ์บัวบานนะครับ
ครับผม Akgapak Homsombut ครับ
อ่ะครับลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ใน Podcast นะครับเอ่อ อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ